ครับผม ผมจะดูดฝาครอบ ฝาครอบตรงนี้ของเวฟร้อยออกนะครับ เครื่องมือก็นี่ ผมไม่ได้คิดเองนะผมเห็นใน ติ๊กต็อก นะครับของชาวของต่างชาติ ก็เลย เนี่ยมาทำ ลองมาทำดู มาดูกันว่ามันจะออกไหม โอเค นี่นะ ผมก็จะงัดใส่นี่ ตรงเบ้า โอเค ปกติก็จะ วิธีกออกก็ต้อง ใช้ใช้ค้อนตอกขยับขยับกันเนาะ ลองดูมันจะออกไหมเนี่ย โอเคน็อตสั้นไป มาน็อตใหม่ โอเค นี่ ครับผม คลิปอาจจะยาว ไปกอดูเอาแล้วกันนะครับนี่ผมเอานี่ไปขัดเอ้า ขัดให้มันแน่นนี่ หมุน ปรับ ปรับอ่ะออกอยู่ ถึงน็อตจะสั้นแต่ก็ออก ครับผม ปั๊บ ปึ๊บโอเค นี่นะครับถือว่าใช้งานได้อยู่ ก็มาเกี่ยวตรงนี้นี่ อาจจะไปรอยนิดนึงก็ขัดขัดเอา ก็ไปหาเส้นเหล็กมาทำเอาครับผม